ครับสำหรับพอร์ตนี้นะครับ ผมได้ทำการ ออกไม้ด้วยกลยุทธ์ MA1 MA2 นะครับ ซึ่งก็ออกไว้ตอนประมาณบ่าย2โมงนะครับ ก็คือ 14 นาฬิกานะครับ ตอนขณะนี้เวลา 17.36 นาทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ พอร์ตก็บวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดมากๆเลยครับ กลยุทธ์นี้ ว่างๆก็ลองศึกษากันดูนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็กล่าวว่า น่าจะ ปล่อยไว้สักประมาณ2 ทุ่มว่าจะลองมาดูอีกทีว่ามันจะบวกไปถึง กี่เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรูปตอนก่อนที่ ตอนที่ผมเข้าออเดอร์ทิ้งไว้นะครับ เนี่ยครับ ดูตรงนี้ครับเวลาเนี่ย ตรง local ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือตอนที่เข้าออเดอร์ไว้ตอนเวลา 14.17 นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเวลาปัจจุบันเนาะ ก็จะอยู่ที่ 17.37 ครับ ก็โอเคครับ สุดยอดมากๆครับสำหรับกลยุทธ์นี้ครับ